อะไรลูก หืม วันนี้ครูฟ้องเต็มเลย มาถึง บอกว่าเสือน้อยเริ่มแสบมาก เดี๋ยวนี้เริ่ม ไปงัดเพื่อนแทนละ เอาหัวไปเสยเสยเสยเพื่อน แล้วก็เพื่อนก็เริ่ม มีรอยเปียกที่แขนแล้ว สาเหตุก็เพราะว่า เสือน้อยอ่ะ ไปงับแขนเพื่อน ก็เริ่มเป็นมวย <laughs> ดีหรือเปล่าเนี่ยฮะเสือน้อยจะไปเอาคืนเขาทำไม แต่ว่ามาตินน่ะ เขาก็ย้ายลงไปห้องเด็กขวบแล้ว เสือน้อยก็ไม่ต้องไม่ต้องหวั่นกลัวแล้วเพราะไม่มีใครแล้วมีมาตินย้ายไปแล้ว เดี๋ยวเสือน้อยก็จะลงไปห้องเด็กขวบอีกหลายเดือนอยู่กว่าจะเจอกับมาตินใช่ไหม แล้วก็ ไม่ต้องไปเอาคืนเพื่อนหรอกลูก เอาคืนกันไปเอาคืนกันมาเดี๋ยวก็งับกันไปงับกันมา เจ็บตัวเปล่าเนาะ เสือน้อยต้องสันติอหิงสารู้ไหม อืม ไปกัดเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนก็กัดตอบ อืม ไม่ต้องเลย แล้วครูก็บอกว่าไม่หลับไม่นอนอ่ะเหมือนเดิม มัวแต่เกาะยืนทั้งวัน สงสัยถ้ายืนได้เมื่อไหร่นี่จะเป็นเรื่องนะเนี่ย หืม อืม อืมบ่นบ่น โดนพ่อว่าที่ทำบ่น อืม หิวนมหรือเปล่า แต่ว่ายาแก้ไอหมดแล้ว เดี๋ยวนี้กินยาก็ยากครูยังบอกว่าเสือน้อยกินยายากเลย กว่าจะกินได้ อืม บึมบึมบึม